สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบแปด ของเดือนอีกแล้วนะครับ วันนี้เรากองทุนหมู่บ้านแม่นิคมก็มาเปิดทำการ ทุกวันที่ สิบแปด ตามเงื่อนไขตาม ระเบียบที่กำหนดไว้ใน กองทุนหมู่บ้านบ้านนิคมนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ระเบียบเขียนไว้ชัดเจนว่าทุกวันที่ สิบแปด ของเดือนเนี่ยเราจะต้องมีทำการเก็บเงินชำระเงินกู้ ในหนึ่งเดือนนะเราจะเก็บกันหนึ่งครั้งอย่างน้อยขั้นต่ำนะครับ แล้วก็ ผู้ที่จะเก็บเนี่ยจะเป็นคณะกรรมการหรือเจ้าหน้าที่อื่นใดก็แล้วแต่ที่มีความรับผิดชอบเรื่องเงิน นะครับ วันนี้ผมก็ เป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็นคณะกรรมการเก็บเงินนะครับ ก็จะต้องเตรียม อะไรบ้าง หนึ่ง ตังทอนนะครับ เตรียมตังทอน แล้วก็เตรียมข้อมูลที่เราจะต้องเก็บในวันนี้ว่ามีใครกู้กี่รายกี่คนนะครับ ก็เตรียมไว้ เตรียมนะครับว่า รับเงินฝากที่เขาจะมาจะมาฝากเงินกันนะเตรียมไว้ และสิ่งที่สำคัญไม่ได้นะครับ เมื่อเรามีตังทอนเรากลับมาตังทอน เราก็ต้องมีกระเป๋า นะครับ เก็บเงิน ผมเรียกว่าอาวุธลับ นะครับ อาวุธลับ เป็นที่เอาไว้รับเงินนะ นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ผมกำลัง เอ่อ เก็บเงินในรูปแบบใหม่ก็คือทยอยให้กับสมาชิกที่มีความพร้อม เรื่องการเงินเนี่ยให้โอนเข้าบัญชีแทนการให้เงินสด นะครับ แทนให้เงินสดเพื่อเราจะได้ไม่ต้องหาทางทอน เงินก็บัญชีกองทุนโดยที่ เราไม่ต้องรักษาดูแลนะครับ เป็นความปลอดภัยที่สูง สินที่ไม่ใช่บัญชีหนึ่งนะครับ ที่ไม่ใช่บัญชีหนึ่ง เป็นบัญชีสำรอง เป็นบัญชีอื่นๆที่ทำกิจกรรมกับกองทุนเนี่ยทั้งหนึ่งเล่มเพื่อจะได้รับเงินเอ่อเงิน กู้ของสมาชิก โดยที่ ไม่ไปแตะบัญชีหนึ่งนะครับ บัญชีหนึ่งก็ตามเงื่อนไขคือต้องมีระเบียบ มีเอกสารกำกับ ไม่ว่าเงินเข้าออกนะครับ อันนั้นเราแตะไม่ได้ เราจำเป็นต้องมาแตะบัญชีอื่นของเงิน กองทุนหมู่บ้าน นะครับ ฉะนั้น ถ้ามี คิว อาร์ Code เนี่ย คนที่มีความพร้อมก็สแกนจ่ายได้เลยนะครับ แล้วสิ่งที่เรารับนะก็คือสลิปหรือ สลิปที่โอนสำเร็จแล้ว ส่งให้กับกองทุนหมู่บ้านเพื่อลงบัญชีนะครับ อันนี้คือกองทุนบ้านรณรงค์มาตั้งนานแล้ว แต่ว่าก็ยังมีกลุ่มส่วนหนึ่งก็ยังใช้เงินสด อีกกลุ่มหนึ่งก็ ยัง ใช้เงินสดแล้วก็โอนเข้ามาก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับ ของสมาชิก นะครับ ก็อย่าลืมนะครับวันที่สิบแปดเข้ามากันนะครับมาดำเนินการนะครับ กองทุนหมู่บ้านเปิดทำการเนี่ยจะมีวัตถุประสงค์ก็คือวันนี้สิบแปดเนี้ยรับชำระเงินกู้ฝากถอนนะครับทำกิจกรรมอื่นๆที่กองทุนมี รับสมัครสมาชิกกองทุนหมู่บ้านใหม่นะครับก็คือรับมาทุกปีแล้วยี่สิบสี่ปีที่ผ่านมาก็รับมาทุกวันที่สิบแปดนี่แหละ มันอยู่ที่ว่าใครจะมาสมัครหรือไม่สมัคร แต่ถ้ามีคนมาสมัครนะครับคนที่มีความรู้ความสามารถถ้าเป็นสมาชิกกองทุนหมู่บ้าน อาจจะได้รับการเลือกตั้งนะครับจากสมาชิกเพื่อเป็นคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้าน สืบทอดต่อไปนะครับกองทุนหมู่บ้านเป็นเงินของ หมู่บ้านและชุมชนที่รัฐส่งเสริมสนับสนุน ให้มีเงินนี้เพื่อเข้ามา ช่วยเหลือพี่น้อง นะราษฎร คนในหมู่พื้นที่ นะครับเช่นหมู่หนึ่งก็จะมีคนหมู่หนึ่งเนี่ยมาใช้บริการเกี่ยวกับทำกิจกรรมทางด้านการเงินเป็นสมาชิกเพื่อขอกู้เงินทุกคนมีสิทธิ์กู้ได้นะครับแต่ต้องเป็นสมาชิกตามเงื่อนไขนะครับระเบียบที่กำหนด ก็มาขอกู้เงินได้มาเป็นสมาชิกกองทุนได้มีเป็นคณะกรรมการได้ นะครับมาบริหารจัดการกองทุนได้ตามระเบียบที่กำหนด นะครับเราก็อยากให้ทุกคนมาสมัครเพื่อจะได้ ดูแลทรัพย์สินของกองทุนนะครับทรัพย์สินของชาวบ้านของชุมชนเป็นมรดกของลูกหลานที่ควรจะต้องรักษาไว้สืบนะครับสืบทอดต่อไปในอนาคต นะครับ วันนี้ เราเองนะครับผมเองก็ เรียนเชิญนะครับสมาชิก ที่มีความรู้ความสามารถและก็สมัครสมัครสมัย สมาชิกใหม่ก็ เชิญนะครับ ยินดีทุกท่าน กองทุนบ้านมีสมาชิกประมาณสี่ร้อยนะครับต้นๆแต่เนื่องจากว่าสมาชิกเหล่านี้ก็ไม่มาติดต่อกองทุนเป็นจำนวนมากไม่ทราบว่าสาบสูญไปไหนมีแต่ชื่อไม่มีบุคคล ออกอยู่ไม่มาติดต่อหรืออยู่ไม่มาติดต่อก็แล้วแต่นะครับ คัดไปคัดมาก็จะประมาณสองร้อยกว่าคนซึ่งจะมีเห็นอยู่นะครับที่เคลื่อนไหวอยู่พอเห็นบ้าง แต่สมาชิกจะมีคนเอ่อจะมีมาออมเงิน นะครับออมเงิน ก็มีแต่ว่าบางคนเนี่ยออมแล้วไม่มาติดต่อเลย ออมแล้วไม่มาติดต่อไม่มาสอบถามไม่มาถอนออกนะครับก็มีส่วนหนึ่ง ก็เป็นจำนวนเงินส่วนหนึ่งที่ไม่มาติดต่อกองทุนก็ต้องเก็บไว้นะครับเพราะว่าวันหนึ่งวันใดก็มาถอนก็จะมีถอนให้เขา นะครับ อันนี้เรายังเก็บข้อมูลอยู่นะครับ ฉะนั้นใครที่ จะมาดูว่าเอตัวเองฝากเงินไว้ไหมเป็นสมาชิกหรือไม่ ติดต่อสอบถามได้นะครับเอาบัตรประชาชนมาหนึ่งใบนะครับเพื่อดูข้อมูล ของตัวเองและเองมีสิทธิ์นะครับขอกู้ได้นะครับอย่าลืม ขอกู้ได้ตามระเบียบตามระเบียบนี้มันไม่ได้บอกว่าคนทุกคนต้องกู้ได้ทั้งหมด ระเบียบก็บอกว่าการจะกู้ได้ต้องมีอะไรบ้างคุณสมบัติหนึ่ง สอง สาม ว่ากันไปนะครับ ระเบียบที่เรากำหนดไว้เพื่อ เราจะได้ดำเนินการทำงานได้ อย่าง นะครับถูกต้อง โปร่งใสเป็นธรรมกับทุกคนตามระเบียบนะครับไม่ใช่ว่าจะมากู้แล้วทุกคนกู้ได้หมดเนี่ยมันไม่ใช่คำพูดนี้ไม่ได้ นะครับคำพูดนี้จะใช้คำว่ากู้ได้ทุกคนตามระเบียบนะครับ วันนี้เราก็พบปะกันแค่นี้ก่อนนะครับเป็นเดือนมกราคมเนี่ย มีดอกเบี้ย อย่าลืมนะมาปรับมาดูดอกเบี้ยกันนะใครได้เท่าไหร่ยังไง เอาสมุดมาปรับแต่ถ้าไม่ปรับก็ไม่เป็นไรนะมันก็จะสะสมเป็นออมทรัพย์อยู่ในระบบของสมาชิกเอง วันหนึ่งวันใดมาก็ก็มา ก็มาถอนมากดมาปรับได้